อะไร
ขนาดญี่ปุ่นเยอะๆยังอายเลย
มีนะ
ตอนนั้นขายเสื้อขายอะไรกันหมด
เอฟมีนะ เอฟมีค่ะแท้ใช่ป่ะ
ใช่ครับแท้ครับพี่
มีลายเซ็นเปล่า
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ